นี่อ้ายเพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
อ้ายเพิ่นย่างนำอยู่กับสาวหนกสาวละน้อย
โดย นั่นก็คืออ้ายเพิ่นนั่นแหละ จะซื้อแนวใดเฮาก็ยังบ่ทันถาม
ไก่วายอองให้
บ้านดงไผวันไกลไกลแหละ
ไป
ได้บ่สามคนอ่ะ
ได้เข้าไปเลย
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้กะสิพาทุกคนเนาะไปลัด FC ว่าซั่นซะ <laughs> สาวบุนเปี่ยงก็ดีใจหลายเนาะที่ว่ามื้อนี้ก็มาถึงมื้อที่ว่ามี FC มาหามาเล่นมาเที่ยว โดยผ่านช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยง ก็คืออ้ายคนนี้เนาะทางสาวเปียงก็ยังบ่ทันได้ถามชื่อเสียงเรียงนาม มีแต่เว้าเรื่องรายละเอียดที่ว่าเพิ่นสิมาสิไปซื่อๆเนาะทางอ้ายเพิ่นนี่ก็สิมาทำบุญว่าซั่นซะเนาะเพิ่นสิมาทำบุญโดยให้เฮาเป็นสื่อหรือว่าเป็นสะพานพาไปเนาะ ให้ไปหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ว่าเพิ่นอยากไปซึ่งครอบครัวนั้นเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากลำบากหั้นแหละเนาะ แต่ว่าทางสาวเปียงเองก็ยังบ่เคยไปหาครอบครัวนั้นจักเทื่อใด ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งทำอิฐก็แบบว่าลองผิดลองถูกไปกับอ้ายเพิ่นเลยเนาะ ซึ่งว่าอ้ายคนนี้เพิ่นก็มาจากฝั่งไทยพุ่นแหละทุกคนเลยตอนนี้สาวเปียงก็สิทำการไปลัดเอาเพิ่นอยู่ด่านเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ขึ้นรถแล้วตอนนี้คืออ้ายเพิ่นก็ ขับรถมาขับรถส่วนตัวมาเนาะแล้วก็ป้าไว้อยู่ ฝั่งนั้นแล้วเพิ่นก็ขึ้นรถโดยสาร หรือว่ารถเมล์อะไรเนาะขึ้นมาข้ามมา ฝั่งด่านอยู่ลาวนี้เฮาก็ไปลัดเอาอยู่ฝั่ง ลาวนี้เนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้ก็ได้ ขี่รถสาวไล่ไปเอาเพิ่นเนาะขี่รถสาวไล่ ไปกับสาวไล่แหละก็ทีมงาน ก็โอเคเป็นแนวใดก็ไปรับชมรับฟัง ภาพบรรยากาศรวมๆเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิไปเดินทางไปด่านเลยเนาะทุกคน เป็นแนวใดก็ไปรับชมรับฟังเรื่องรายละเอียดชื่อเสียงเรียงนามอิหยังก็ เฮาก็จั่งค่อยถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทุกคน บ่ค่อยสิว่าแนวใด บ่ได้ถามชื่อเพิ่นอีหลีทุกคน คุยกันอยู่เนาะคุยกันอยู่เรื่องรายละเอียดการทำบอกทำบุญอิหยังก็ ไปแนวนั้นมาแนวนั้นก็คุยอยู่แต่ว่าเรื่องชื่อเพิ่นบ่ได้ถามคืออ้ายเพิ่นก็รู้อยู่ว่าสาวเปียงชื่อหยังเนาะแต่ว่าทางสาวเปียงยังบ่ทันรู้ก็โอเค แนวใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงแหน่เด้อเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แหน่ทุกคนเด้โดยตอนนี้ก็เอาเครื่องขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน แล้วก็
โดยพี่น้องเนาะ
พร้อมกับทีมงานของเขาอะไรเนาะ
เพื่อนเอ้ยไล่นะเพื่อนเอ้ยไล่มาแล้ว สวัสดีเอ้ยไล่โดย
ป้าบ่าวแลมีบ่อนนั่งอยู่บ่
ตอนแรกที่ผมมีวันนั่งเหรอ
อิหยังเครื่องหยังแน่นี่บ่
โอ้ยถูกตอนพันเต็ม
ป้า เพิ่นเอามา
นั่งข้างหลังกันได้กินก่อนแล้ว
โอ้ยังพ่อจะจังนั่งข้างหลังเนาะ
จัดดีนะบ่จัดดีนะบ่แบบ
ได้จำนี่นะ
โอ้ทางนั้นไหนคนนั่งเนาะ
มาท่านน่ะนะที่ได้บ่
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาหับFC อยู่ด้าน เพิ่นก็ให้ทางก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
ไอ้มันอยากนั่งอยู่กับสาวหลงสาวน้อย
นั่นก็คืออ้ายเพิ่นนั่นแหละ จะซื้อแนวใดเฮาก็ยังบ่ทันถาม หนาวบ่
ว่าจะถ่ายคลิปเลยถ่ายไม่ได้น้องมือแข็ง ไปคลิปไม่ได้ ขอโทษขอโทษ โอ้ยลงผัก
อาโกคือว่าโตใหญ่อยู่นะสนุกเลย
ไปบ้านสิไปไกลบ่
ไก่วายอองไก่
บ้านดงไพวันไก่แหละ
ไป
มันก็เป็นเอาอยู่มาเส้นโอ
ออกจากเซโน่ไป40 โล เสีย50 โล ไปพูดกันว่าก็หมดเวลาไปเครื่องมือแล้ว
บ้านนอกครับผม
นอกอยู่
ลงบางแก้วนี่ใกล้
ลงแนวยับมาอีก
ไก่ลงมาแง้วบ่
ไกลลงแนวไปอีกลงไปวัน
ๆลงบางแก้วก็ไกลที่กัน
เงียบกัน25 โล5 กิโลจากเซโน่ไป
โดยแม่น ได้บ่สามคนอ่ะ
เขาหลับแดงหัว
เจ้าจับเข้าไป
จำเข้าไปแล้วคุณเบียง ครับ นี่
ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะทุกคน กินข้าวก่อน จะเดินทางไป จอยใดพาอ้ายเพิ่นไปหาครอบครัวทุกอย่างครอบครัวหนึ่งเนาะ
เป็นสตอรี่
แต่วันนี้ก็ยังเศร้าอยู่เพราะว่าเพิ่นก็มาแต่ดึกแต่เช้ายังบ่ทันกินข้าวกินน้ำเลยพาเพิ่นมาแวะกิน ปิ้งไก่เซโนเนาะ
ส่งเลย
เดี๋ยวใส่เพิ่นก่อนเนาะ อาหารการกินของเราก็
ส่งไป
เอามาเลย
ปิ้งไก่เซโนเนาะทุกคนกับตำถั่ว
ส่งแล้ว นี่ นี่แหละ
เอาแล้วกิน
ผมว่า
ปิ้งไก่
สบายดีสาวนก
ผมก่อนมันเป็นบอกลงยาว
โดย
มันไม่ได้ตั้งกล้องทำมัน
โอ้ยมาโอ้ยเป็นไงแล้วมัน
เอาพาอ้ายมากินข้าวก่อนเนาะ
แม่
เพราะว่า
แต่เช้าตอนนี้จักโมงแล้วบ่แหละ
ลงเลยได้ป่ะเนี่ย
จักโมงแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ 10 โมง หน่อยๆนะตอน 11 โมงอ๋อโทษท่านกินข้าวเช้า
ถ้าสมมติว่าเฮาสิส่งไปหาผู้นี้เนาะ
เพิ่นกำลัง <laughs> ส่งภาพอหย่างก็ยังบ่
เฮาต้องเข้าจังซี่
ข้าวเช้าได้บ่เลย
ทันรู้เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็น
แล้วก็เอารูป
พี่น้องสิ วิจารณ์กันก่อนเนาะเพราะท่านได้ซีมวิจารณ์กันก่อน
ทีมงานเฮานี่แหละที่ว่ามานำกันมื้อนี้เนาะไปรับอ้ายเพิ่นมาแล้วก็สิพาอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดบุญ
โอ้สวัสดี
แล้วก็ใช้
นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนจัดการนะคะ
ปิ้งไก่ไก่เซโนนี่นี่
มันคือมาอยู่ของผมมันคือพอไปอยู่
สบายดีทีมงานสบายดีบ่าวศรีรัตน์
นี่ปิ้งไก่เซโน ตำถั่วตำถั่ว
สบายดีทิดอองเนาะ
เอาตะกี้มัน
ข้าวเหนียวโอ้สวัสดีเจ้าสวัสด
ทรงแล้วมันเป็นรูปี ไปที่กี่
โดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ
โดยสวัสดีกินข้าวผักเศร้าเด้อ
ป้ากาบงามอหลีเนาะ
บ่ให้บอก
ฮะ
<laughs> กินข้าวผักเศร้าเด้
อ้ายทิดอองกินข้าวแล้วบ่
อย่างได้กำลังสิจับ
โอ้อันนี้เป็นข้าวเช้าเนาะ
อ่ะพูดคำข่าวหน่อยๆหนึ่ง
เอา
เอ้าสาวประเภทสองบ่นี่หรือว่าจักใดเนาะ
เรื่องซิมเนาะ
กินข้าวกินข้าว
โดย
10 โมงแล้วข้าวเช้ายังบ่ถูกต้อง
สบายดีสาระน้อย
สบายดี
โดย
เชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ต
ข้าวกินน้ำ
ทักทายกันเลยว่าเลย
อันนี้ก็หัวหน้า
เอา
สบายดีสาวไล
เล่นบ่แหละทักทายไหม
ปล่อย
คนงาม
จะมา ปล่อยเองก่อน
สบายดี
สบายดี
ปล่อย
เอ้ยมากิน
โดย
ปล่อยพาสปอร์ตนะ
ข้าวแล้วโดย
มื้อนี้สิพาเพิ่นไปทางใด
ก็ได้ยินอ้ายเพิ่นว่าสิไปบ้านหลงไพวันเนาะ
ยังเป็น ยังลมกันบ่
โอ
ครับครับผม
้
ลมกันกับทีมงาน
ต่อเลย
ฮะ
ไปช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึ่ง
ลบ
แต่ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวก่อนเนาะ
ยังกินบ่เบิด
ใส่ไหน
แม่เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน
ใส่
อาจจะแวะก่อนเพราะว่าบ่ถึงกัน
oppo
โดย
เนาะหนึ่งแต่ตัว
เอาตัวนั้นมาแบ่งให้
เข้าไปเบิ่งรหัสไปขายเบิ่งได้เลย
ตัวนั้นมาแบ่งให้นึงนะว่าทาง
สาลายตื่นจักโมงมื้อคือมื้อเช้านี่
โอ้ข่อยตื่นแต่6 โมงข่อยลุก
ลงเลยนะ
เข้าไปเบิ่งรหัส
ปอ
ขึ้นมานึ่งข้าวเด้
มันซีมันหนูเลยนะ
ปาโตบ่
ลุกขึ้นมานึ่งข้าว
รหัสเจ้าของก็เป็นว่าเป็น
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็ได้บอกเนาะว่าสิมา
บอลเข้ารหัสอยู่ในเหรอเข้ารหัสไวไฟนะ
มากินข้าวก่อนบ่หรือว่าจะไหนปะ
ครับผม
มาลงมือก่อนปะ
เอาเด้อเอาเด้อลงมือเด้อ
ป่ะ
ลงมือได้เด้อ
กินเรื่อยอยู่บ่อ้ายปิ้งไก่อยู่พุ่นกะ
มันก็อาหารกับซ้ำนี่แหละ
สวยแล้วเพิ่นขามมาจะเพิ่นหิวข้าวหิว
โอ
มันบ่
้
น้ำ
มีผู้ไปหาปลาหาปูดิ
โอ้
<laughs> โดย
ลงมือกินข้าวทุกคนเลย
เนาะ
ปิ้งไก่เซโน ตามมากินข้าวนำกันเนาะทุกคนเนาะ
ลองเลย กินแบบเรื่อยๆเลย
ปูปลากับบ่มี
ทีมไก่เป็นไงบ้างเนี่ย
มักกินบ่ปูปลากะ
ฮะ
ปูปลาก็มักกิน หรือ
คือ
ว่ามักกินแบบไรอาหาร
ก็ มันใกล้เขื่อนลำปาวดิ ติดเขื่อนลำปาว
โอ้ โดย
แต่ปลามันก็อยู่ในเขื่อนเนาะบ่ไปหามันบ่เต้นไม่คนกินเด้
โดย
ฮะ
<laughs>
ไปหาเนาะ
อ่า
กินข้าวก่อน
อย่างนี้เนี่ย
โอ้นะ
ไม่เจ็บ
แจ่วบอง
บ่แล้วแน่เบื้องนั้นแหน่
แจ่วบอง
แน่ไม่หุ่นแน่ว่ะ
ไม่รู้ เลยครับ
บ่แล้ว คือบัวนั่น
กระดูกสนุก
อืมหนูว่าอยู่แล้ว
มันบอก
ว่า ดูได้
ในการเรียน
ไปใส่อีกแล้วเท่าไหร่อ่ะ
กินจะเป็นยังไงแซ่บหรือเปล่า
ก็คือบ้านผมนี่ครับตำบักหุ่ง
คือกันบ่ อ๋อ
คือกันได้เนาะ
ปลาแดกก็คือกันเนาะ ใส่ปลาแดกขวดคือกันมันบ่เนี่ย ปลาแดก
นี่อย่างแน่นี่ ที่ตามมาคั่ว
ดาวน์โหลดอัปโหลดเป็นเหมือนผมเนาะผม
เอาเฮียนเอา
ขออนุญาตในอ้ายเพิ่นกิน
เฮียนคือกันแล้ว
เฮียนจากไสเฮียน
ข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
มีคนสอนคือกันแหละ
อ๋อ เอาคันสมมุติว่า เน็ตบ่แห้งมันสิได้บ่
อ๋อเฮ็ดบ่แห้งบ่ได้แล้ว
กินข้าวแล้วแล้วก็
ตับหรือหยังอะ
โหลดเอาโหลด
จังสิค่อยโอ้
ไตบ่
ไตบ่
ลมหรือว่าสอบถามเพิ่นเพิ่มเติมเนาะ
คือบ่เอาตับเด็กน้อยกิน
เพราะว่าตอนนี้ก็คันสิถามมันก็
ไตนี่ไตมันยากเนาะ
บ่เหมาะอะนะทุกคน
เอาไตเด็กน้อยกิน
นี่บ่ตับี
สบายด
ตับ
เออ
ให้แม่ป้อนบ่ เอามาอย่างนี้นะให้เอาตัวเล็กบ่ กินตับบ่ กินตัวไรสะลูกกินชิ้นนะ โอ้ย มาอันเซโนถ้าบ่ได้กินปิ้งไก่เพิ่นว่าถือว่าบ่ได้มานะเพิ่นว่า
มีแม่ผมเนาะ
ครับผม แม่นั่นจังได้
อ่าแม่
ผมอ่านใน YouTube ก็แม่น
มาบ่ฮอด
เป็นสินค้าที่นั่น ที่ผมบ่ให้
ผมก้มได้นะ
เอาขึ้นมันเป็นจังซี่เด้
เออแสงมัน
อยู่ในกสิน
จังบ่เข้า
ลูกสาวผมเป็น ผู้การกรุงเทพ
เออเข้ามาลูก
ตู้แต่มันก้ม
มันเบิ่ง YouTube เป็นประจำ
ตัวเจ้าก็ไผ
มันสิเห็นหน้าพ่อเลย
มันบอก
อันนี้ถ่ายได้บ่คำว่าบ่ได้ก็บ่ว่าแล้วบอกเขา
ฮะไอ้ใช้ได้อยู่
ถ่ายได้นะเอาลงได้บ่
มัน เอาอยากเอาขึ้นก็ได้จังซี่
เออเป็นหยังดอก
มันบ่อยากเอาอยู่ใส่ว่ากินข้าวซื่อ
เพราะว่าคำน้อยโดยเพราะว่าเฮากินข้าวร่วมสามัคคีกับทางญาติพี่น้องฝั่งลาวเนาะ
อ่า ครับ
แม่นๆนี่
อีกคนหนึ่ง มันก็เป็นพยาบาลอยู่ข้ามม่วง เขาก็มีหมู่มีพวกเลยนะเยอะ
แซ่บอยู่ปะ
พอโตขึ้นไปจังซั่น
ก็เบิดรีบแล้วป่ะ
คือเขาแห้ง
นั่นละ
เขาทำใหญ่เพิ่น
อยู่ข้าวแห้งเนาะข้าวเช้า
คือเขาแห้งมาจริงเลย
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงให้พี่น้องเลย
ต้องเข้าใจเนาะ
ไอ้อยู่ลาวเขาสิบ่ทำงานเลยแก
ของเจ้าคืออยู่ไกล
ไม่แล้วมันบอกให้
นี่ได้
ยับจับมาเอื้อยนะเอาสาระ เดี๋ยวจับเองก็ได้ค่ะเป็นยังก็ได้อยู่เนาะ
ต้มซุป
ยังดีนะผม
เอาบ่ลูกกินบ่
กินเลย
โดยมาเที่ยว
ไอ้ที่ไปเที่ยว
แจกก่อน
ทั้งคนที่
นี่ก็ถือ
ไก่ตำรวจเนาะ
ไม่ บ้านเขาขาย
เออเนี่ยทำของใหญ่
เดี๋ยวเราไม่รู้
ดู
เรา
เรา
จะลุยอยู่บนมือเลย
แค่นั้น
กินไก่ซิโน่นะ
มีว่าหันนั้นยาสูบมีบ่
ส่วนไรโชคที่แซ่บบ่
แค่นี้เนาะ
แซ่บมันบ่
น้ำป่งยังไม่ใช่เลยเนาะ
คือเขาแห้ง
เพราะว่าเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าคือกันทุกคนเลยตื่นแต่เช้าแล้วก็ตื่นเต้นแน่เนาะเพราะว่า
ตื่น 6โมง
เพิ่นสิมาเยี่ยมยามเนาะ
ตื่น6 โมงเลยก็นึ่งข้าว เพราะว่าเขาก็พูดว่ามากันหลายคนนะคำว่ามีแต่ซื้อกับซื้อก็คือสิเบิดหลายนะ
แม่นนะ อิหยังก็แพงเนาะ
เพราะว่าเอื้อยก็ซื้ออันหนึ่งข้าวมานำ
ติ๊บบักไงทุกคน
หนึ่งไว้ข้างในเนาะ
โดย
มันจะโดน2 โมงครึ่งนี่เลย
อ๋อมาจากบ้าน
2 โมงครึ่งเจ้าอยู่ ด้านแล้ว
ลูกสาวเพิ่น
โดยเปิดโดยได้แม่ก่อนได้แม่ก่อน
ป้อนป้อนเพิ่นนะ
มาดู
ออกมาจากบ้าน7 โมงอ่ะ บ้านผม
มาฮอดร้านกันกิโล
ประมาณ3ในบางกิโลลงไป
กินซื่อๆได้แซ่บบ่
นี่จะคนไกลๆ
ไก่
เขามันเข้าใจว่า
กระดูกจะกินยาก
บ่เกิน2 กิโล
บางทีอาจจะกินน้อยแท้
ฮอดบ้าน
เจ็ดหมื่นเลยเนาะทางนั้นนะ
ยันจะบ่อีก ก็ยังบ่อยากปานใดเพิ่นน่ะไปกินมาแล้ว
คือพวกเขาเข้าใจผิดเข้าใจผิด
ทางไกลไกลบ้านไกลอยู่ เกือบ70เลย
70 โล เขาเข้าใจผิดว่ามันใกล้
ไกลอ่ะไกล
บอกว่า
อ้ายคือกินหน่อยอ่ะ
ๆนะ
คือกินหน่อย
ผมกินมากมากเอาตามสบายนะ บอก
เอาน้ำบ่
ยืนสูบยาที่นี่
บ่ได้
จับน้ำมาได้ไหม
ได้ได้ สูบยา
สูบยาครับ
โอ้
ครับผมขอบคุณ
อยู่บนไหน
โอ้จะ
แล้วยังตำรวจว่าจับ
แบบคน
สูบยาแม่นรู้จักจังว่า ยึดก็ทำแม่
เอาเลยไปจ้าง
แล้วยายเพิ่นก็อิ่มแล้วนะทุกคน
อ้ายก็จะกินดอกไป ไปขอทำธุระให้น้องนะ
จะกันนอนอายมันจะรอทีมงานไล่ทุกคน
ไปไหน
ขอ10 คนป่ะ
8 คน
8 คน 9
พอต่อ
10 คนพอดีเลย
10 คนพอดีเลยตัวเล็ก
พอดี10เบิดเลย10 คนทั้งเบิด
แม่บอก
ยัง
เอาล่ะ ไปแล้วก็ทันงาน
ตอนนี้ก็เหลือแต่ทีมงานเฮา
ไปเรียก
กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะเพราะว่า อ้ายเพิ่นก็ขออนุญาตไปทำธุระหน่อยนึง ทางสามเปียงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะก็สิทำการกินข้าวกินน้ำ
เพิ่นจะไปเที่ยวหรือว่า
เดี๋ยวสิบ่ทันอ้ายทิดเอาเพิ่นเนาะกินไว้ซ้ำพุ โอ้ อ่ะสบายดีทีมงานสบายดีเด้อจบคลิปไปแล้ว
สบายดี
<laughs> สบายดีนะสาวผู้ไทย
สบายดี
<laughs>